ตอนนี้อยู่พาต้าปิ่นเกล้านี่ อันนี้พาต้า จอดรถ แต่ว่าต้องเสียค่าจอดรถนะ นี่วันนี้เราจะมาอันนี้ ชินจูกุ เราเคยไปสาขาบางใหญ่แล้ว ตอนนี้เรามาสาขาปิ่นเกล้าบ้าง ขีดละ 35 บาท เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
พาลูกหนีพ่อเที่ยว
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ ปิ่นเกล้า อยู่ติดกับพาต้าปิ่นเกล้าเลย คุณสามีมา พบลูกค้าแถวนี้เราก็เลยมาด้วย อันนี้เป็นชินจูกุ เอาท์เล็ทที่ ปิ่นเกล้า อยู่ติดกับพาต้าปิ่นเกล้าเลย สามารถเข้ามาจอดได้ แต่เสียค่าจอดนะ แล้วก็มาดูกันว่าที่สาขาปิ่นเกล้านี้จะ มี เสื้อผ้ามากเยอะแค่ไหน แต่จากที่ดูอ่ะ เมื่อกี้ลองดูอยู่ อันนี้เราอยู่ชั้นบนนะ อยู่ชั้น2 น่าจะเป็นพวกเสื้อยืดหมดเลย นี่จากที่เห็น นี่ แล้วก็เป็นพวกกระโปรง เดี๋ยวจะให้ดู เมื่อกี้ดูอยู่หน่อยนึงข้างล่าง เป็นพวกชุดกระโปรงของผู้หญิง สวยดีใช่แหละ ส่วนใหญ่จะเห็นเสื้อผ้าผู้หญิงเนาะ ผู้ชายนี่น้อย แล้วก็เสื้อผ้าเด็กก็น้อย ไป เดี๋ยวไปดูภาพกัน อันนี้เป็นส่วนกางเกงยีน ที่จะให้ดูตัวนี้เพราะว่านี่สำหรับคนท้องใส่ได้เนี่ย ตรงนี้มันจะพยุงหน้าท้องสำหรับคนท้องนี่ มีด้วยนะ มันต้องรื้อต้องค้นนะเนาะอย่างว่า นี่ กางเกงยีนสภาพดีทั้งนั้น เขาจัดเรียงไว้ให้แล้วเรามารื้อได้เลย เขา ไอ้ที่นี่เขาเป็นชั่งกิโลขายนะ นี่สภาพกางเกงยีน ตาดา นี่อันนี้ชุดกระโปรง อันนี้น่าจะเป็นพวกกางเกงผ้าแล้วเนี่ย นี่ อันนี้สวยอยู่นะ สวยอยู่ สวยอยู่ เนื้อผ้าดี ไม่มีรอยสกปรก นี่ โอเค อันนี้ก็สวย โอ้ แต่ต้องตัวเล็กมากๆเลยเนี่ย นี่ นี่ ลูกฟูกสีส้ม เสียดายมีขาดหน่อยนึงเนี่ย ข้างล่างเป็นกางเกง เอ้ย อันนี้สวย ส่วนข้างบนเป็นเสื้อทั้งแขนสั้นแขนยาว ใส่ทั้งทำงานใส่ทั้งไปเที่ยวนี่ บอกแล้วสวยอยู่ นะ ใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้ สภาพยังดีไม่มีรอยเปื้อนนะคะ ไปกันต่อค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็เสื้อเหมือนกันค่ะ นี่ เรียบร้อยสวยไม่มีรอยเปื้อน อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ นี่ ใส่ไปเที่ยวได้ ใส่ทำงานได้ นี่ไง อันนี้เป็นชุดสีเขียวเลย มีทั้ง สำหรับขนาดไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมีหมดเลย อุ๊ย อันนี้สวย นี่ โอ้ ตาบาง นี่แต่สวยอยู่ ไปทะเลนี่ ผิวๆไหวๆ นี่อันนี้ก็เรียบร้อยดูดี เสื้อกันหนาวไหม นี่น่ารักไหม มีโบมุกตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อ ส่วนนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นพวกกระโปรงสั้นให้ดูหน่อยหนึ่ง นี่ อันนี้ผ้าหนาหน่อยนะ แต่สวยสวย นี่ พวกนี้เป็นพวกกระโปรงสั้นกางเกงสั้นแน่เลยนี่ สีชมพูสวยเชียว ทาดา ไป กันต่อ นี่กระโปรง เรียบร้อยเชียว วันนี้มาวันธรรมดาคนเลยไม่มี อย่าลืมนะ พาต้าปิ่นเกล้าเลยเข้ามาข้างในจอดรถด้านหน้าได้เลย เสียค่าที่จอดรถนะคะ นี่อันนี้สวยเชียวสีเหลือง ยังไม่เห็นห้องลองเสื้อนะ แต่เห็นห้องน้ำอยู่นี่ เห็นยัง แต่มีกระจกให้อยู่ ไป เราไปดูกันต่อ เสื้อผ้าสวยๆเยอะนะ นี่เสื้อหนาว มีขนตรงนี้หน่อยๆ อันนี้เป็นเสื้อแขนยาวแล้ว นี่ นี่ สบายสบายเบาๆ ไป นี่เราไปมีเครื่องชั่งให้ดูด้วยนี่ อันนี้น่าจะเป็นส่วนเสื้อผ้าเด็กโตมาหน่อย ของดีเชียว ไหมพรมสวยดี นี่ โอเคอยู่นะ ไม่เปื้อน ไม่มีรอยขาด ไม่รู้เจ้าตัวเล็กจะชอบเปล่าถ้าซื้อไป เดี๋ยวไว้ให้เขามาดูเองดีกว่า นี่ นี่ มาดูเสื้อผ้าอีกฝั่ง นี่ เสื้อหนาวผ้าร่ม โอเคอยู่นะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นพวกชุดกระโปรง อ๋อ มีเสื้อหนาวมาด้วย นี่ไหมพรมอย่างหนา อันนี้สวยอยู่ นี่ เฮ้ย อันนี้ใช้ได้อยู่ เจ้าตัวโตน่าจะชอบ นี่เป็นแบบนี้ในกระจก นี่ ทหาร <laughs> ชุดเด็กสวยอยู่นะ ออกงานได้เลย แต่นี่เด็กเล็กอะ เป็นผ้าหนาหน่อย น่ารักน่ารัก หัวใจ นี้ก็จะเป็นส่วนผ้าเด็ก สีหวานเชียว โอ้ย นี่ก็ยังเป็นผ้าเด็ก นี่อันนี้สีสวย เสื้อหนาว เด็กโตมาหน่อย เสื้อผ้าผู้หญิงจะเยอะนะ นี่ สีขาว ผ้าญี่ปุ่นเขาจะนิ่มๆสบายๆอ่ะ อันนี้มีทั้งเสื้อหนาวแบบไหมพรมแล้วก็เสื้อเนี่ย เป็นชุดกระโปรงก็มี อุ๊ย อันนี้งานดี เผื่อไปใส่ออกงานนี่ เดี๋ยวให้ดูในกระจกไป จะได้เห็นชัดๆ นี่ เป็นแบบนี้ ไม่มีรอยเปื้อนนะที่เห็น ไปดูต่อ เฮ้ย อันนี้ใกล้ๆกัน ขอหยิบให้ดูหน่อย นี่ บอกแล้วงานดี แต่อันนี้หนาหน่อยนะ น่าจะใส่แบบ หนาวๆเนี่ย นี่ ตอนนี้อยู่ชั้น3แล้ว จากที่ดูชั้นนี้น่าจะเป็นพวกเสื้อหนาว ทั้งของ แบบหนาแบบบางเนี่ย <coughs> ชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว อุ๊ย เอาให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อยนึง เพราะว่าเสื้อหนาวกับ ประเทศไทยไม่ค่อย นี่ ตัวอย่างในกระจกนี่ เห็นยัง หนาและหนักนะเนี่ย อันเนี้ย นี่ อันนี้สีเขียวสวยดี อุ๊ นี่ เอ้ยอันนี้สวย เห็นยัง อันนี้เป็นเสื้อหนังนะ ก็จะประมาณนี้ เสื้อหนาว ชั้น3 มีทั้งนี่ ทั้งแบบเสื้อโค้ท เสื้อแบบมีขนนี่ เมื่อกี้เห็นป้ายเขาบอกชั่งกิโลขายนะ นี่ นี่ สวยๆทั้งนั้น เออ นี่ อันนี้ดี ข้างในเป็นสีหนึ่ง ข้างนอกเป็นสีหนึ่ง มีหมวกให้ด้วย นี่ก็เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นแบบบาง ข้างในสีหนึ่ง ข้างนอกสีหนึ่ง นี่ไหมพรมแบบยาว นี่ก็จะประมาณนี้ข้างบน เดี๋ยวเราลงไปดูชั้นล่างกัน เพราะเรายังไม่ได้ดูชั้นล่าง เมื่อกี้เราดู <laughs> เราเริ่มที่ชั้น2 แล้วก็ขึ้นมาชั้น3 แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงข้างล่างเลย เพราะว่าเป็นเสื้อหนาว ให้ดูนิดๆหน่อยๆ อันนี้น่ารักดี ไป เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน นี่ใช่ด้วยเขาปิดแหละ แสดงว่ามีแค่3ชั้น ไป เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน นี่ตอนนี้อยู่ข้างล่างแล้ว อันนี้เป็นเกงขาสั้นสวยเชียว สภาพดีมาก กางเกงขาสั้น กระโปรงขาสั้น สภาพดีมาก ขอบอก แต่ สภาพดีแต่ขนาดเล็กไปหน่อย อุ๊ย ขอโทษค่ะ นี่ สบายสบาย เอ๊ะ เอ๊ะ คำคาย เฮ้ยสภาพดี ไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า นี้ก็มีประมาณนี้ อันนี้เล็กมาก แต่สีสวย ขาสั้น กระโปรงสั้น อันนี้น่าจะเป็นชุดคลุม ของญี่ปุ่นเขาอะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ผ้าสวยมากเขาบอก นี่ มีเยอะอยู่นะนี่ นี่ สีสวยผ้าสวยมาก ก็เสื้อเชิ้ตแขนยาว ส่วนข้างล่างก็กางเกง นี่ กางเกงยีน อย่างนี้น่ารักดี ตาดา กางเกงลูกฟูก เฮ้ยอันนี้สวยดี เสื้อผ้าเด็ก สีสดมาก เฮ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้เป็นส่วนเสื้อหนาว แต่ที่อยากให้ดูคืออันนี้ ลายข้างในเป็นอันนี้ แต่ข้างนอกเป็นเสื้อหนัง อันนี้ดี ชอบ <laughs> แปลกดี นี่อันนี้ น่ารักน่ารักทั้งนั้น <laughs> นี่เสื้อขน นี่ ก็ยังเป็นสวนสนาม อันนี้เป็นผ้าร่มบางๆเบาๆ กระโปรงน่ารักน่ารัก นี่สวยๆทั้งนั้น เฮ้ยอันนี้ใส่ทำงานได้เลยนี่เรียบร้อยสีขาว ไม่มีรอยเปื้อนนะคะ นี่ ผ้านิ่มลื่นเฉียวชอบ ชอบชอบ นี่นี้สีขาว สวยเชียว เฮ้ยเสื้อผ้าดีเลยแหละอุ๊ย อันนี้ สั้นไปหน่อย เสื้อผ้าดี เท่าที่เห็น มีลายเปื้อนนะแต่ว่าน้อยมาก แต่สภาพดี มากๆแล้วก็ แบบน่ารัก ส่วนตัวชอบเลยนี่ไง บอกแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่ออุ๊ยอันนี้ เท่มาก นี่ไงสีขาว นี่ไง ข้างในเป็นอีกลายหนึ่งข้างนอกอีกลายหนึ่ง มีลูกเล่นด้วย เสื้อสูทก็มีนี่ไงใส่ทำงานเรียบร้อยเรียบร้อย ใครอยากได้แบบสีชมพูเป็นก็มี เนคไทก็มี อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเนี่ย เสื้อเชิ้ตแหละ นี่อันนี้ ชอบ ใส่สบาย ชอบผ้าญี่ปุ่นเวลาเขาทำใส่สบายๆก็สบายๆเลย เวลาเขาทำแบบมีลาย ก็ดูดีเชียว อันนี้เหมือนกันเลยเพียงแต่คนละสี ใช่ไหมใช่ด้วย อ๋อนี่ไงห้องลองชุดอยู่นี่ เท่าที่เห็นมีห้องเดียวนะ มีกางเกง ทั้งกางเกงผ้ากางเกงยีน กระโปรงไม่ใช่กางเกง นี่ โอเคเลย นี่แหละที่เราต้องการยางยืด นี่ ก็จะประมาณนี้ มีลูกเล่นมีลาย นี่บอกแล้ว แปะนิดแปะหน่อยก็ดูดีเชียว น่ารักดี อันนี้เป็นชุดกระโปรงที่บอกเมื่อกี้ ว่าเราแอบดูไปแล้วหน่อยนึง นี่ เดี๋ยวให้ดูในกระจกนะจ๊ะ โอเคไหม นี่ บอกแล้วว่าสวย ไม่มีรอยเปื้อน นี่ อ้าวติด
ไม่มีซอยค่ะ อยู่ข้างพาต้าปิ่นเกล้าค่ะ
นี่บอกแล้วว่าสวย
เป็นร้านเสื้อผ้าเกาหลีอะค่ะ
โอ้ นี่อันนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ อันนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ เหมาะแก่การออกงานมากๆ เห็นไหมเนี่ย อ่ะ ให้ดู รายละเอียด โอ เคอยู่นะ บอกแล้วชุดกระโปรงนี่สวย ดูแบบสวยๆไปแล้วมันดูแบบน่ารักน่ารักไหม แบบน่ารักน่ารัก ใส่ไปท่องไปเที่ยว นี่ ออกงานก็มีนะ มาเรามา ส่วนต่อไป นี่ <laughs> นี่ออกงานก็ดี บอกแล้ว นี่ไปเที่ยวก็ได้ ชอบชอบ นี่ ที่บอกไง ไปเที่ยวก็ได้ ออกงานก็ได้ นี่ เห็นไหมเนี่ย อ่ะ ดูในกระจก ไปเที่ยวก็ได้ ออกงานก็ได้ บอกแล้วสวยๆก็มี น่ารักน่ารักก็มี ทั้งไปทำงาน ทั้งออกงาน นี่ อ่ะ อันนี้แบบน่ารักน่ารัก ไปท่องไปเที่ยว มาดู เอ๊ะ สภาพดีนะจ๊ะ ถึงแม้จะเป็นของมือสอง แต่ว่าจากที่เห็นนะบางตัวก็ไม่ใช่ว่าเป็นของมือสองที่ใส่แล้วนะ มันก็เป็นของมือหนึ่งนั่นแหละ แต่ขายไม่ออก
ใช่ค่ะ
นี่ เจออีกแล้ว อยากรู้ว่าชุดอะไรของญี่ปุ่นเนี่ย เนี่ย มันเหมือนชุดคลุมอ่ะ นี่ นี่ เจออีกแล้วชุดคลุม นี่ อันนี้เรียบร้อยเลย ใส่ออกงานได้เรียบร้อยเลยเห็นป่ะ โอ้
ต้องเซ็นตรงไหนคะ
อันนี้สีสวยดี
อันนี้ชื่อเราก็ได้ใช่ไหม
โอ้นี่
เราเขียนแทนได้ใช่ไหม เรามีชื่อ รับจ่ายเงินสดค่ะ
อันนี้เป็นพวกผ้าพันคอนะ สีสวยเชียว วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีแค่นี้แหละ ชินจูกุ สาขาปิ่นเกล้า ตรงพาต้าปิ่นเกล้าเลยนะ ติดเลยนะ ไปแหละ บ๊ายบาย เจอกันคราวหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า